ดำเนินการในเรื่องของหนึ่งการยกระดับผลการสอบโอเน็ตให้สูงขึ้นจากฐานเดิม5%ยกผลการสอบ NT ของป.3 ให้สูงขึ้น5%ให้นักเรียนป.1 ทุกคนนะครับอ่านออกเขียนได้ ให้ มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ นะครับแล้วก็โรงเรียนต้องมีคุณธรรมจริยธรรม บริหารโดยความสุจริตโปร่งใสนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายในโรงเรียนกรรมการสถานศึกษาชุมชนผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นครับทั้งหมดก็จะมี10 หัวข้อครับที่จะต้องทำในวันนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
2โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาเรียนเชิญผู้อำนวยการค่ะ ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญผู้ได้รับรางวัลทั้งหมดเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เรียนเชิญโรงเรียนบ้านเกาะสา
ได้ 98 คะแนนเต็ม100นะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่ไปไม่ค่อยถึงเท่าไหร่อย่างดีก็คือ 80 เมื่อวานได้ 98 กรรมการที่ตรวจก็เลยงงนะคะ
ให้คำแนะนำและก็สร้างขวัญกำลังใจ
จัดนะครับปีหน้าจะขอจัดรวมที่เขตนะครับที่จังหวัดนะครับปีนี้เราแยกให้ แต่ละส่วนเครือข่ายแต่ละอำเภอจัดนะครับ
อย่ารีรอนะอย่าคิดว่าเดี๋ยวเวลายังมีเวลาครับขอให้รีบจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็รีบเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2560
การประชุมนอกสถานที่นะครับเป็นการประชุมที่ ทำให้ บรรยากาศการประชุมนั้นเปลี่ยนแปลงมาจากเดิมทำให้ผู้เข้าประชุมนี่รู้สึก ได้รับความรู้ และก็ได้เห็นบรรยากาศต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของโรงเรียนซึ่งกันและกันรวมถึง การได้พบปะ กับเพื่อนผู้บริหารในนอกสถานที่ นะครับและก็ การจัดลักษณะนี้ก็จะทำให้ มีการพัฒนาผู้บริหารในเชิงความคิดสร้างสรรค์ได้เห็นสิ่ง ที่แตกต่างจากเดิมมากยิ่งขึ้นครับ
ก็การจัดอบรมแบบนี้ดีเพราะว่าได้เปลี่ยนสถานที่แล้วก็ที่เด่นชัดวันนี้ก็คือเราได้ไปดูโรงเรียน ที่เราไม่เคยไปได้เห็นบริบทของเขาในการพัฒนาโรงเรียน ซึ่งบางอย่างเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ บอกกล่าวให้ใครได้รับรู้ได้ แต่พอเราไปกันเราได้เปิดใจคุยกันแบบไม่เป็นทางการ ได้เห็นปัญหาได้เห็นเรื่องของวิธีแก้ปัญหาของผู้บริหาร เพราะฉะนั้นเมื่อหลายๆโรงเรามาแลกเปลี่ยนเราได้รับรู้ตรงเนี้ยก็จะนำกลับไปใช้สำหรับการบริหารโรงเรียนตนเอง ดีกว่าที่เราจะนั่งประชุมเอาเนื้อหาแต่ในห้อง เพราะฉะนั้นการได้ใช้ลักษณะการประชุมแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยเหลือผู้บริหารที่ได้ไปดูโรงเรียนอื่น และอีกอันหนึ่งก็คือในแต่ละอำเภอแต่ละศูนย์เครือข่ายก็จะได้เตรียมการสำหรับรับ คณะจากที่อื่น ในการที่จะมา ประชุม เพราะว่าถ้าเราทุกครั้งที่อยู่ที่จังหวัดทุกครั้งที่อยู่ที่จังหวัดเนี่ยผู้บริหารที่อยู่ไกลๆเขาก็มีความรู้สึกว่าทำไมไม่มาใกล้เราบ้างให้ผู้บริหารที่อื่นมาอยู่ที่เราบ้างเพราะฉะนั้นการไปที่จังหวัดบ่อยๆเนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันก็ดีในส่วนที่หาศูนย์รวมสักที่หนึ่งแต่ว่าพอลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ สถานที่อื่นได้ตื่นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ที่เด่นชัดก็คือโรงเรียนที่เขาไม่เคยได้เปิดโลกกว้างที่จะให้โรงเรียนอื่นเข้าไปดูเนี่ยได้เห็นบรรยากาศตรงนั้น
การจัดประชุมแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เรียนรู้โรงเรียนอื่นๆแล้วก็ ได้ไปโรงเรียนอื่นได้นอกจากได้เรียนรู้แล้วได้ไปเยี่ยมโรงเรียนอื่นด้วย แล้วก็ ได้เห็นรูปแบบที่แปลกๆที่ได้เป็นแนวคิดนำไปพัฒนาโรงเรียนเองได้ค่ะ
ค่ะก็เป็นการประชุมในรูปแบบใหม่นะคะที่ว่า ได้อย่างน้อยไปการไปแลกเปลี่ยนเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจกัน แล้วก็ได้ไป ถือว่าได้สร้างความสนิทสนมได้รู้จักกันได้แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันในที่ประชุมอีกในระดับหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ